มื้อนี้มีโอกาสมาสัมภาษณ์คุณแม่พิมพ์ใจเพชรพลาญชัยเนาะถือว่าเป็นราชินีหมอลำเพลินคนแรกของประเทศไทย มาฮอดบ้านบ้านหนองยางตำบลหนองมื่นถ่านอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดสวัสดีจ้าคุณแม่จ้า
สวัสดีค่ะ อ่า ดีใจค่ะ ที่ อ่า ลูกได้มาเยี่ยมมายามนะคะมื้อนี้ถือว่ามาฮอดบ้านฮอดซองนะคะก็เลยเอ่อยังบ่ทันได้ถามหรอกค่ะว่ากินข้าวกินปลาหรือยังนะคะก็ขอบคุณสำหรับแฟนๆของพิมพ์ใจและไอ้หนุ่มอ่าม่วนบ่เซาของเฮาศิลปินผู้ไทยนะคะแต่กี้แต่ก่อน บัดนี้เพิ่นก็อยากรู้ว่าพิมพ์ใจนี่เป็นไปมาจั่งใดว่าซั้นว่าถามแม่พิมพ์ใจแม่พิมพ์ใจก็สิบอกว่าแต่เริ่มแรกนะคะบ้านเกิดเมืองนอนของพิมพ์ใจกันอยู่ที่บ้านหนองยางอ่าตำบลหนองหมื่นถ่านอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีพี่น้องนำกันห้าคนค่ะก็พ่อทองอินกาหลงรัตน์แม่พันธุ์กาหลงรัตน์แล้วก็ได้ลูกสาวสามคนคนแรกก็คือพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยคนที่สองก็น้องแก้มนภาน้องพวงประกาศซึ่งเป็นคู่แฝดกันค่ะแล้วก็พอดีพิมพ์ใจก็เป็นคนที่มีเลือดศิลปินนำแน่ค่ะพ่อเคยเป่าแคนแม่เคยเป็นหมอลำแต่กี้แต่ก่อนตอนนั้นพิมพ์ใจจำได้ว่าอ่าจบแค่ป สี่ค่ะอ่าพิมพ์ใจก็ไปที่ประเทศลาวค่ะไปเยี่ยมไปยามไปอยู่กับพี่กับน้องอยู่ประเทศลาวได้พักหนึ่งนะคะบ่นานดอกหนีโรงเรียน <laughs> สิให้ไปเรียนต่อที่ตำบลหนองมันทานพิมพ์ใจก็เลยบ่ได้ไปค่ะก็เลยอ่ามักทางศิลปินหมอลำนี่หลายก็เลยไปประกวดกลับมาค่ะกลับมากับพิมพ์ใจก็เลยไปประกวดหมอลำอยู่ที่ยโสธรค่ะโดยการพาไปนะคะซึ่งเป็นน้าก็คือน้าสมัยสินศรีแก้วเป็นน้องชายแม่ค่ะไปประกวดอยู่ที่ยโสธรจสสี่ยโสธรซึ่งตอนนั้นมีวิทูลวงศ์ไกรแล้วก็อ่าสาวสุนรีนะคะจัดรายการอยู่ที่จสสี่ยโสธรไปประกวดตอนนั้นเอาเพลงอ่าคุณแม่ผ่องศรีคุณยายผ่องศรีวรนุชค่ะก็เอาไปประกวดชนะมาก็พอได้ชนะอยู่ที่ยโสธรกับประกวดไปเรื่อยๆค่ะจนเวทีใดเวทีใดพิมพ์ใจค่ะประกวดได้ อ่าชนะมาตลอด ตอนนั้นซึ่งคันจำได้ก็คือสิอายุแค่สิบกว่าปีค่ะ ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ปีค่ะ พิมพ์ใจก็ ยังบ่ทันได้ใส่เสื้อชั้นในอยู่ค่ะคันสิเว้าตามแต่กี้แต่ก่อนค่ะ เด็กสมัยแต่กี้บ่ทันได้มีง่ายๆดอกยุคของพิมพ์ใจ ก็เลยมี อ่าหมอลำคณะ อ่า ของบ้านหนองแวงค่ะ ซึ่งเป็นญาติของพิมพ์ใจอีกคณะหนึ่งแต่กี้แต่ก่อน เพิ่นก็เลยมาเอาพิมพ์ใจไปร้องเพลงอยู่นำวงค่ะ ตอนนั้นยังน้อยอยู่เพิ่นบ่ทันให้เป็นนางเอกนะคะ พิมพ์ใจก็ร้องเพลงไปเรื่อยๆ เอาเพลงเอากลอนลำของพี่สุภาพดาวดวงเด่นลำเพลินสลับเตยนะคะ ไปลำอยู่วางใดนี่โอ้ย เงินแถมแต่กี้แค่แบงค์สิบค่ะ มีแค่แบงค์สิบนะคะ ลำ อ่ากางเกงกระโปรงตัวใดบ่มีถุงนี่บ่กล้าใส่ออกไปค่ะ ต้องรับแบงค์สิบแบงค์ อ่าเหรียญตั้งแต่กี้แต่ก่อนค่ะ อยู่ที่วง อ่าญาติญาติของพิมพ์ใจอยู่ที่บ้านหนองแวง พอดีนะคะ พิมพ์ใจก็อยู่ประมาณสองปีค่ะ เพิ่นก็ผู้น้าเลยบอกว่าเอาจั่งซี้ซะน้องสาวก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาคือน้องแก้มนภาน้องพวงปากกา วิชัยน้อยดวงเจริญซึ่งเป็นลูกของ อ่าน้องสาวแม่อีกคนหนึ่งค่ะ ผู้น้าเลยว่าเอามาตั้งวงกันดีกว่านะคะก็ได้นำทีมกันคือน้าสมัยน้าวิสารซึ่งผู้ที่กล่าวมานี่ก็เสียชีวิตไปค่ะ ก็คือน้าวิสารยังน้าสมัย และน้องของพิมพ์ใจที่เสียชีวิตไปก็มีน้องพวงปากกา และก็ น้องคำผ้าซึ่งเป็นน้องชายค่ะ ต่อจากน้องพวงปากกาก็เป็นผู้ชาย แล้วก็อีกผู้หนึ่งเดี๋ยวนี้นะคะเพิ่นก็ได้เป็นผู้กองนะคะ อยู่ที่เรือนจำ อ่าคลองเปรมค่ะ ก็เลยช่วงหลังจากที่เอ่อครอบครัวพลิกผันมาค่ะ มาตั้งวงพิมพ์ใจได้เป็นนางเอกค่ะ ซึ่งคันสิเว้าความสวยก็บ่มีความสวยนะคะ แต่ว่าก็ ด้านเสียงค่ะ พิมพ์ใจก็มา เป็นนางเอก ซึ่งน้องสาวแก้มนภาพวงปากกาก็เป็นนางเอกรอง นะคะ มาตั้งวงน้อยๆเป็นขวัญใจสมัยยุคลำเพลิน อยู่ได้หลายปีพอสมควรค่ะงานนี่โอ้โหตั้งแต่กี้แต่ก่อนรับแค่พันกว่าบาทวงนะคะ ก็รู้สึกว่าสิเต็มที่เลย ไปลำหม้องใดนี่เทิงกลางเว็นกลางคืนเมื่อย จนบ่ได้หลับได้นอนกันค่ะ ต่อมาค่ะ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดค่ะ ซึ่งมีนายทุน เอ่อเพิ่นก็เลยเห็นว่ามีแวว ที่สิเอาไปบันทึกแผ่นเสียง เพิ่นก็ได้มาทาบทามและก็นำตัวของพิมพ์ใจแก้มนภาพวงประกาวิชัยน้อยตอนนั้นค่ะ ซึ่งอยู่นำวงนำกัน ไป บันทึกแผ่นเสียงค่ะ แต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ อัดมาก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยังบ่ทันได้มีชื่อเสียงค่ะ อัดไปเรื่อยๆ มามีชื่อเสียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าค่ะ เอ่อ เปลี่ยนวงในบัดเปลี่ยนจากสาม เอ่อ จากวง เอ่อ ขวัญใจสมัยยุคลำเพลินก็มาเป็นสามพลังสาวค่ะ ซึ่งมีน้องแก้มนภาพวงประกาและพิมพ์ใจมาเป็นสามพลังสาว ตอนนั้นก็โอ้ยสุดยอดค่ะ ออกจากสามพลังสาวค่ะ เพราะว่า พักหลังมา อืม บ่ค่อย อ่า นายทุนก็รู้สึกว่าสิตัดปัญหาไปอีก มีปัญหาเล็กๆน้อยๆในครอบครัวค่ะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้องกัน ก็เลยพิมพ์ใจก็เลยได้อัดตั้งวงอีกเป็นวงพิมพ์ใจเพชรพลาญชัย ซึ่งเป็น อ่า ตัวเด่นอยู่ประมาณ หลายปีพอสมควรค่ะ หลังจากนั้นก็สลักศิลาทอง ตอนนี้กำลังบวชเป็นพระอยู่ค่ะ สลักศิลาทอง แล้วก็เฉลิมพลมลคำ แล้วก็หลายคนค่ะ คันสิเว้าตามหลักอยู่ในทีมงานของพิมพ์ใจตอนที่เป็นชื่อพิมพ์ใจเพชรพลาญชัย มียอด อ่า แล้วก็มีตอนนั้นมีรักชาติศิริชัย ร้อยเอ็ดเพชรสยาม เฉลิมพลมลคำ อ่า สลักศิลาทอง หลาย โอ้ย จนแทบจำบ่ได้ค่ะ หลายคนเข้ามาในวง เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ จากพิมพ์ใจค่ะ คือการดังมันก็บ่คงที่ แต่ความดีนะคะ ที่สิอยู่ได้ต่อไป พิมพ์ใจก็มาเปลี่ยนออกจากผู้จัดการก็มาเปลี่ยนออกจากพิมพ์ใจมา มาเป็นเฉลิมพลมลคำค่ะ เปลี่ยนเข้ามามาเป็นเฉลิมพลมลคำ ตัวพิมพ์ใจเองก็ไปนำวงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จนถึงปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบหรือยี่สิบเก้านะคะ จำบ่ค่อย ก็ประมาณจากยี่สิบเก้าถึงสามสิบค่ะ พิมพ์ใจก็เลย อ่า ได้ปลีกตัวออกมาอีกที่หนึ่งค่ะ มาดูแลพ่อแม่ที่บ้านนะคะ พ่อกับบ่ค่อยสุขภาพบ่ค่อยดีก็เลยได้กลับมาบ้านนะคะ กลับมามาพักอยู่พักหนึ่งก็ คิดว่าสิเฮ็ดวงกับน้องก็เลย ตอนนั้นเลยเลิกล่มกันไปค่ะ เพราะว่าปีพศสองพันห้าร้อย อ่า สามสิบ สามสิบเอ็ด พิมพ์ใจกับพักผ่อนนะคะ มาอยู่บ้านมา มามีครอบครัวค่ะ เว้ากันง่ายๆ มามีครอบครัวซึ่งเป็นตัวของพิมพ์ใจเองก็ได้ อ่า มีครอบครัว มีลูกสองคนค่ะ หญิงหนึ่งชายหนึ่ง หลังจากที่ เอ่อ น้องสาวค่ะ คือน้องพวงปากกามาเสีย พ่อเสียปีพศสองพันห้าร้อย เอ่อ สามห้าค่ะ สามห้า น้องสาวก็มาเสียต่อค่ะ คือพวกประกาศนะคะ มาเสียชีวิตไปไล่ๆกันค่ะ ก็จากนั้นก็มาเป็นน้องชายอีกค่ะ พิมพ์ใจก็เลย อ่า ปัญหาชีวิตมันรุมเร้าเข้ามาหลายอย่างค่ะ พิมพ์ใจก็เลยยังทำใจบ่ทันได้ก็เลยอยู่กับครอบครัวไปก่อนค่ะ หารับเชิญหั้นรับเชิญนี่แหน่ เอ่อ พอได้อยากได้กินไปนะคะ จนมาเท่าปัจจุบันนี้ค่ะ พิมพ์ใจก็ไปงานไปเรื่อยๆค่ะ มีงานจ้างมีงานหานะคะ ตอนที่ เอ่อ พิมพ์ใจดังๆนะคะ บ่ว่าสิเป็นสายตาพิฆาต บ่ว่าสิเป็นสาวติ๋มยิ้มบ่หวาน บ่สิหลายชุดนะคะ คันสินับกันนะคะ นับแทบบ่ไหว เป็นพันๆชุดนะคะ เป็นพันๆกลอน พิมพ์ใจก็เลยมาอยู่กับครอบครัวแล้วก็หากิน อ่า ตามประสาคนที่มีครอบครัวคือการเป็นศิลปิน บ่ว่าสิเป็น อ่า วงการบันเทิงอันใดก็แล้วแต่ก็มีขึ้นก็มีลงค่ะ กลอนลำของพิมพ์ใจตอนนี้ก็รู้สึกว่าสิเอาไปอัดกันหลายค่ะ พิมพ์ใจก็ภูมิใจนะคะ ที่เห็นตัวเองเป็นแม่แบบนะคะ ถือว่าเป็นแม่แบบ ซึ่งลำเพลิน ลำเดินนะคะ หลายคนเอาไปร้องไป อ่า ก้าวกันอยู่ในขณะนี้นะคะ เดือนเพ็ญแน่ ผู้ใดแน่ โอ้ยหลายนะคะ คันสิถามถึงนะคะ ก็ภูมิใจค่ะ แต่ตอนนี้กำลังบันทึกแผ่นเสียงใหม่ ก็อย่าสว่าแผ่นเสียงค่ะ คือบันทึกเสียงใหม่ก็บ่จักกี่ก่อนค่ะ ไปเรื่อยๆ มีผู้ว่าจ้างให้บันทึกเสียงก็ อ่า คอยอัดคอยเฮ็ดไปตาม อ่า ตอนที่กำลังอยู่ในสถานะใดพิมพ์ใจก็รู้ตัวดีค่ะ มื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ค่ะ พิมพ์ใจก็สิไปใส่เสียงอีกจักสองสามก่อนค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ให้ความเมตตานะคะ ยังว่าทอดถิ่มพิมพ์ใจ ยังว่าจ้าง ยังว่าหา ยังเอิ้นพิมพ์ใจไปบันทึกแผ่นเสียงให้อยู่นี่ถือว่าเป็นบุญหลายค่ะ ยังเห็นความดี ยังเห็นความ อ่า มานะของพิมพ์ใจอยู่ค่ะ แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ค่ะ พิมพ์ใจก็สิไปที่ อ่า บ้านแพง แต่กี้ไปรับเชิญอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้เฮาสิไป เออ วันที่ยี่สิบเอ็ดที่อยู่วงอีหยังก่อคะ
เพชรลำเพลิน
เพชรลำเพลินค่ะ
ของผู้ใหญ่บ้าน
ดีใจค่ะ ของผู้ใหญ่บ้าน
อ้าย
พร พรฤดี
แม่น
เอ่อ ของพรพิรดีนะคะมื้อ
เพิ่นแตกออกมาจากสาวน้อย
ค่ะ มื้อนั้นก็มีหลายคือกันค่ะ หลายศิลปินที่สิไปพบกันนะคะอย่าลืมแฟนๆ อ่าติดตามกันแล้วกันนะคะซอยเป็นกำลังใจบ้างนะคะถือว่า อ่าถ้าหากว่ากดไลค์กดแชร์กดหยังก็แล้วแต่ที่ติดตามพิมพ์ใจนี่ถือว่ายังฮักและสงสารพิมพ์ใจก็บ่ลืมบุญลืมคุณนะคะขอบคุณหลายหลายค่ะเออพี่น้องอยากว่าจ้างอยากว่าหาก็อย่าลืมค่ะติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ค่ะหรือว่าสิติดต่อทาง
สถานีหมอลำก็ได้
อ่า ค่ะ
สถานีหมอลำ
สถานีหมอลำของเฮาค่ะ
สิประสานให้
ที่ประสานให้นะคะ มื้อนี้ก็ดีใจหลายค่ะที่ลูกๆมายังเห็นคุณค่าของแม่อยู่ค่ะภูมิใจหลายบ่แม่นว่าอ่ารังเกียจนะคะบ่ว่าแฟนๆสิฮักสิซังจั่งใดพิมพ์ใจก็รับความติชมตลอดนะคะ ผู้ใดว่าจั่งใดก็ ว่าแต่บ่มา <laughs> ค่ะ ก็ดีใจค่ะ
อ่ะขอแทรกก็ได้ไหมเด้อแม่คำว่าพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยเนี่ยคำเนี่ยมันได้มาจากไสชื่อเนี่ย ฉายานี่
อ๋อ คำว่าพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยค่ะตอนนั้นพิมพ์ใจไป อ่า ไปประกวดนะคะคุณน้านี่ก็เลยว่าแต่กี้พิมพ์ใจชื่อยิ้ม ยิ้มกาหลงรัตค่ะ ชื่อจริงๆต่อมาน้าก็เลยว่าเอาเฮาสิไปประกวดเอาจั่งซี้ซะมาเปลี่ยนเป็นพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยว่าซั่นว่าอ่ะก็ดีคือกันนะคะก็เลยได้กลายเป็นพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยมาตั้งแต่ นี่คือนามแฝงค่ะแล้วก็ชื่อจริงนะคะ ชื่อดารินชุมมงค่ะ แต่ว่าชื่อเล่นนั้นยิ้มมาตั้งแต่พัดเกิดนะคะคือพ่อแม่ใส่ให้นะคะ
บัดนี้แม่ ไปเรียนลำจากไส ผู้ใดเป็นครู
เอ่อ สำหรับพิมพ์ใจตอนที่ไปเรียนลำจากอาจารย์คำเกิงซึ่งเป็นศิษย์เดียวกันกับเดือนเพ็ญนะคะ เดือนเพ็ญสาธิตหลายค่ะซึ่งเป็นศิษย์ของอาจารย์คำเกิงตอนนั้นอาจารย์คำเกิงมี เป็นหมอลำก่อนค่ะอยู่ที่บ้านหนองกุงนะคะ อยู่ที่บ้านหนองกุงอำเภอเสค่ะ อาจารย์คำเกิงก็ บอกว่ามักกลอนลำซึ่งมี หมอลำคณะหนึ่งอาจารย์เป็นผู้เขียนกลอนให้ นะคะก็เลย มักหลาย ติดตามไปหาอาจารย์คำเกิงอยู่ที่บ้านหนองกุงตอนนั้นพิมพ์ใจยังเป็นเด็ก ถือว่าเป็นสาวส่ำน้อยค่ะ เฮียนมักหลายนะคะ ซึ่ง พิมพ์ใจเองก็ ขอขอบคุณนะคะแฟนๆและก็ผู้ที่ ยังคอยฮักคอยหวง ศิษย์เดียวกันก็ยังมีหลายคนค่ะอืมบ่ว่าสิเป็นเปเล่บ่ว่าสิเป็นชาญชัยบ่ว่าสิเป็นอุ๊ย สำหรับศิษย์อาจารย์คำเกิงนี่เพียบเลยค่ะ
อ่าถามแม่ว่าตอนที่ไปอยู่กับอาจารย์คำเกิงเนาะอยู่โดนปานใดที่เพิ่นฝึกร้องฝึกรำให้แล้วก็จนจนกว่าหรือตอนนั้นตอนนั้นมีวงบ่อยู่หั้นบ่หรือบ่คันมีหรือ
โอ้โดนนะคะ บ่บ่ค่ะคือเอาอาจารย์เอาอาจารย์มาเขียนกลอนนะคะเอาอาจารย์มาเขียนกลอนแล้วก็เขียนเป็นเรื่องให้เลยค่ะ ตอนนั้นเล่นเรื่องหยาดน้ำตานางทาส อ่า แล้วก็มีเรื่อง มีอยู่สองเรื่องค่ะ เรื่องหนึ่งจำบ่ค่อยได้แต่ว่าไปลำไสคนสิขอเรื่องหยาดน้ำตานางทาสนี่หลายนะคะ
อยากให้แม่เว้าถึงหมอลำสมัยแต่กี้ยุคของแม่สร้างวงหมอลำสมัยแต่กี้มันมันเป็นจั่งใดเป็นผ้าฉากเป็นลำเพลินมันเป็นแบบใดจั่งใดคือได้เฮ็ดหมอลำเพลินจั่งซี้นะ
เออ เออ หมอลำเพลิน แต่กี้หมอลำเรื่องต่อกลอนนี่แม่ก็เคยมักอยู่มัก อ่า ลำเรื่องต่อกลอนเล่นเรื่องลีลาวดีแต่กี้ แต่ว่าพอดีแม่ แม่ก็มักในเรื่องของลำเพลินหลายค่ะ เพราะว่า เอ่อ ไปเห็นคณะอิหยังเกาะของครูไผแหม ของ จำชื่อคณะเพิ่นบ่ได้แต่มักหลายมักเป็นลำเพลินค่ะ แม่ก็เลยไปหาอาจารย์คำเกิง อาจารย์คำเกิงก็ถนัดทางนี้ค่ะ ถนัดทางลำเพลิน ที่แรกแรกพอแต่ลำเพลินอยู่ฝึกกันอยู่หลายเดือนพอสมควร เพราะว่าแต่ตัวแม่เองกับแจ่มนภา ภูประการนี่ก็บ่ปานใดดอก แต่คนอื่นที่มา อ่า ร่วมวงร่วมงานนี่อยาก อยาก อ่า ฝึกยากจักหน่อย ก็เลยอยู่สองสามเดือนแล้วก็ซ้อมกันไป ลำเรื่องนี้ก็ซ้อมกันไปเรื่อยเรื่อยนะคะ
อืมตอนที่ว่าแม่ที่ว่าเฮ็ดวงหมอลำหมอลำเพลินสมัยแต่กี้เนี่ยสำนักงานอยู่นี่บ่
บ่ อยู่ในบ้าน บ้านแม่
บ้านอ๋อหลังเข้าไปพู้น
หลังเข้าไปข้างใน
อ๋อแต่ว่าอยู่นี่บ้านหนองยางนี่
อันนี้บ้านหนองยางก็จริงอยู่แต่ว่าบ้านแม่อยู่พู้นค่ะอันนี้เป็นเรือนของพิมพ์ใจออกมา
อ๋อ อืมๆๆๆๆบัดนี้หมอลำให้เว้าถึงความทุกข์ยากหมอลำสมัยแต่กี้แหน่แม่มันเป็นจั่งใดแหน่อยากเห็นบรรยากาศตอนนั้นคนสมัยใหม่สิได้รู้ว่าหมอลำสมัยแต่กี้เป็นจั่งใด
นะคะ โอ๊ยเว้าเรื่อง แต่กี้ ก่อนลำนี่แม่สิเว้าตีห้านี่ ตีสี่นี่แม่ต้องได้แล้วกลอนหนึ่ง ท่องกลอนลำให้ได้กับปาก ลำแล้วไปอัด อัดนี่บ่แม่นว่าสิมาใส่ทีละวรรคทีละตอนจั่งซี้ คืออัดก็ต้องพร้อมกัน ดนตรีมีจักชิ้นจักชิ้นต้องพร้อมกัน ผู้ใดผิดก็ถึงเอาใหม่เบิด รื้อใหม่เบิดนะคะ ลำให้มันตรงจังหวะตรงกลอนทุกกลอนจั่งสิได้ แล้วก่อนสิไปเกี่ยวข้าวอยู่นี่ พอแต่เกี่ยวข้าวไปต้นหนึ่ง เอ๊ะ กลอนนี้กูว่ามาฮอดนี่แม่นว่าจั่งใดน้อ จนปานนี้เดะ บ่แม่นว่าสิหัดได้ง่ายง่ายเรียนได้ง่ายง่าย เรียนลำเพลินนี่ลำยากที่สุด
นี่คือหมอลำสมัยแต่กี้
คือสมัยแต่กี้
บ้านนี้แม่ที่ว่าสมัยแต่กี้ที่ว่าเดินทางไปลำหม้องหั้นหม้องนี้แม่ไปไสแหน่
อ๋อใช้ รถสองแถว ใช้รถสองแถวก็สิมีครบเครื่องคือกัน แล้วก็สิมีเครื่องปั่นไฟเดะขนาดสองแถวแต่กี้ ถือว่าหกล้อเว้าซื่อซื่อรถหกล้อใหญ่ล่ะ ก็สิมีเครื่องปั่นไฟ มีผ้าฉาก มีหมอลำ จั่งแม่มีลำได้เต้นได้ แต่ว่าแม่นี่เต้นบ่เป็นนำหมู่ แต่น้องพวงผกา แจ่มนภา แล้วก็มีผู้อื่นที่เขามาเล่นนำน่ะสี่ห้าคนหกคนขึ้นไปน่ะ ก็ออกมาเทิงลำเทิงเต้น ตอนนั้นแต่แม่เต้นนำเป็นบ่เป็นดอก แต่ให้ฟ้อนก็พอสิได้ หั้นบ่ปานใด
แม่คำว่าราชินีหมอลำเพลินเนี่ยมันมาได้จั่งใด
เอ่อ ตอนนั้นแม่ไปประกวดอยู่ที่ เอ่อ ร้อยเอ็ด สิมีวง ป.ฉลาดน้อย มีวง เอ่อ มีคณะของอีกคณะหนึ่งก็คือของศักดิ์สยามเพชรชมพู ตอนนั้นมี ชบาไพนามไว ซึ่งไปประกวดก็สิมีวงของพิมพ์ใจ มีอยู่สี่วงนำกัน ที่ไปประกวดอยู่ที่กลางบึง จนในฉายาว่าพศสองห้าสองห้าชีวิตชีวาได้พบฟ้าสีทอง คือตอนนั้นไปประกวดแล้วก็ชนะการประกวดอยู่ที่บึง เขาก็เลยให้ฉายาว่าราชินีลำเพลิน
คือฉายานั้นได้แต่แต่มื้อนั้นเป็นต้นมา
ได้จากแฟนๆที่ให้
อ๋อ
ที่ให้มาให้ฉายามา แล้วก็นักจัดรายการตอนนั้นบ่ได้จ้างเด้ ไปสถานีวิทยุหม้องใดถ้าบ่เปิดพิมพ์ใจนี่บ่บ่มี มีตั้งแต่แล้วก็จ้างเราไปออกรายการ อ่า ไปออกรายการแหน่ ทุกรายการนี่สิสิให้ค่าของเราสิไปแล้วก็ตั้งฉายาให้ว่าราชินีลำเพลิน
ตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมาเนาะ
ก็แต่มื้อนั้นเป็นต้นมา
แม่เคยไปประกวดแล้วก็ได้รางวัล
โอ้ยรางวัลนี่
ไสแหน่
อันนี้เป็นนิดหน่อย คือรางวัลแต่กี้แต่ก่อนแม่สิเอาไว้บ้าน บ้านพ่อ เพราะว่าตอนนั้นยังอยู่ครอบครัวอยู่กับเพิ่นอยู่ แม่ต้องเอาไว้บ้านกับตากับยาย
บัดนี้กลอนลำที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณแม่
กลอนลำที่สร้างชื่อเสียงให้แม่ก็มีสายตาพิฆาต สาวติ๋มยิ้มบ่หวาน สาวกาฬสินธุ์คอยคู่ แล้วโอ๊ยมันมันหลายแม่นับบ่ได้ที่นักร้องใหม่ๆเอาไปร้องอยู่เดี๋ยวนี้ก็มีแต่กลอนลำแม่
อื
คันสิเว้าตามหลัก
ม
ค่ะ สวัสดีดีอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันค่ะ คือถ้าหากว่าถามว่าคำว่าหมอลำให้อิหยังกับแม่แน่นี่ ถือว่าเป็นให้ชีวิตเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าชีวิตของแม่จากที่แม่ให้ชีวิตแม่มา อันนี้ก็คืออีกอย่างหนึ่ง แต่สำหรับการหาอยู่หากิน การที่ดำเนินชีวิตไปได้พิมพ์ใจกับผู้หนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นศิลปินมาอยู่จุดนี้บ่ได้ร่ำได้รวยแต่ว่าก็พอเลี้ยงชีพได้นะคะ อ่า การทำมาทำไร่ทำนาก็มีค่ะ แต่ว่าอาชีพศิลปินนี่เป็นอาชีพที่ อ่า พิมพ์ใจยอมรับว่าตัวเองอยู่ได้เพราะว่า อ่า เลือดศิลปินอยู่แล้วนะคะ ภูมิใจหลายค่ะสำหรับเป็นการเป็นหมอลำนะคะ เป็นนักร้องนี่ค่ะ
ซุมื้อนี้แม่เฮ็ดอาชีพหยังแหน่นอกจากว่าถามว่าเอาจั่งซี้ผลกระทบต่อรายได้ของแม่บ่
มีค่ะ คือคันสิพูดถึง อ่า โรคภัยต่างๆนะคะก็มีผลทุกอย่างนะคะ แต่ว่าก็พอ เอ่อ คือว่ามีผลมากๆเลยค่ะสำหรับศิลปินทั่วไป ให้พิมพ์ใจว่าจั่งซี้เลยนะคะ แต่กี้แต่ก่อนงานบ่ต่อยากนะคะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสิซบเซาลงมาพอสมควรค่ะ
อยากฝากถึงศิลปินน้องๆรุ่นใหม่ที่อยากมาเป็นหมอลำและก็มีแม่พิมพ์ใจเป็นต้นแบบในคำว่าศิลปินหมอลำอยากแนะนำศิลปินรุ่นใหม่จังไดจ๊ะ
เอ่อการเป็นศิลปินหมอลำค่ะพิมพ์ใจว่ามันอยู่กับใจค่ะอยู่ใจฮักคือมันเลือดถ้าหากว่ามีเลือดศิลปินอยู่แล้วใจฮักแล้วก็ให้มีความซื่อสัตย์ สำหรับผู้ที่เอ่อวงการบันเทิงนี่ค่ะบ่มีความซื่อสัตย์มีตั้งแต่ตอแหลใส่กันนี่ รุ่งยากค่ะ เอาความจริง ต่อแฟนเพลงต่อเจ้าภาพนะคะให้มีความซื่อสัตย์ก็เป็นพอค่ะเราก็สิอยู่ได้
สุดท้ายแม่อยากฝากอิหยัง
อ่าสำหรับ
ให้กับที่อ่าคนที่เคยเป็นแฟนเพลงแฟนคลับของพิมพ์ใจจากอดีตจนถึงยุคปัจจุบันนี้
ค่ะพิมพ์ใจก็ขอขอบคุณสำหรับแฟนๆของพิมพ์ใจตั้งแต่ อ่า ไหนแต่ไรตั้งแต่คราวแม่พิมพ์ใจไปประกวดร้องเพลงก็ว่าได้ค่ะคือเป็นชื่อพิมพ์ใจขึ้นมาเลยนะคะพิมพ์ใจขอขอบคุณบ่ว่าสิแฟนเพลงทุก เหล่าทุกหมู่ทุกอ่า หมายถึงทุกวัยนะคะทุกวัยทุกเพศนะคะพิมพ์ใจถือว่าแฟนๆให้เกียรติพิมพ์ใจเป็นอย่างยิ่งเลยแล้วก็พิมพ์ใจเองก็บ่ลืมบุญคุณนะคะขอฝากไว้กันแล้วกันค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามสำหรับพิมพ์ใจขอขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
แม่อันปัจจุบันก็ยังรับงานรับหยังอยู่แม่บ่ได้เลยนะอ่ะห้าสี่สามสอง
ค่ะปัจจุบันนี้พิมพ์ใจก็รับงานอยู่ค่ะกับแฟนๆอยากสิให้พิมพ์ใจไปซอยงานไก่งานไกลบ่ว่ากันค่ะอาจติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หรือว่า อ่า
เอ่อทางสถานีหมอลำอีสานกันนะ
เอ่อสถานีหมอลำอีสานค่ะตอนนี้ค่ะ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวที่ให้การสนับสนุนแม่อีก คนหนึ่งนะคะจังไดก็ฝากไว้กันแล้วกันเนาะ นะคะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วว่าโอ้น้องความวิงวอนของน้องขอ ความหวังฟังยิ่งใหญ่ และกราบตรงกลางหัวใจให้พี่หูถูกต้องว่าใจน้องมักพี่ชาย แล้วความหวังครั้ง ท้ายๆแล้วแต่พี่สิปราณี สิว่าดีหรือเละก็แล้วแต่ใจของเจ้า ท่านบ่เอาพี่สิป่านางทิมตามใจแล้วแต่ละน้องเนื้อจากพ่อแม่น้องก็มีแต่เจ้าพ่อใดว่าเพิ่งพิง ตั้งความหวังไว้อย่างยิ่งพี่อย่าปล่อยให้ผิดหวังเออโอ้ ละขันละไก่เป็นสาว ย่านบ่ยังโอ้โห น้อยเยอะ ค่ะ โอ้ยได้ใช้พบกับเจ้าอย่าได้มีไปหน้าอย่าบังหูบังตาสีมองฟ้าอาตงานเบื่อความหวานปวดไรน้ำโคตรไอใจเย็นเป็นว่าแล้วลางชั่วตัวดีที่เคยมีสัมพันธ์ต่อกันหลังคุณโลกมันหมุนไปคือกับกองหลอกคนมามีมองพ่อน้องในพ่อจนอิ่มคิมในเดียวกะขู่ว่ามาละเปียวและวันยันแล้วน้องว่ากาทองเที่ยวถึงถึงกันหลงแล้วสู่มาสวาซ้ำไอมาของไต้หวันมากลับไกเป็นสมขมมาเจอขอหอยามาโอกะทางนั้นภาษาเสยล่างหัวใจเกินสิ่งมองที่ตรองสามเดือนกว่าที่ตรองสามเดือนกว่าเขารักตัวมั่วเป็นกระวนกระวายคิดมากยังไม่อยากจะตายยังคิดเสียดายชีวิตตัวเองหาทางปลดเรื่องความทุกข์หมดแล้วความสุขมีแต่ความวังเวงมาขอปลดประทีนี้เองไม่ขี่จะเกรงหรือจะเพ้อราคีอาศัยที่อารามกองใหญ่อาศัยที่อารามกองใหญ่ตาสวัสดิ์ข้าได้อาศัยร่มรถทั้งคำเก้าจีผู้กาก็สัมมาสิขอภาวนาสดแทนจนสิ้นวันสิ้นวันพระไม่เว้นเคารพกฎเกณฑ์อยู่ในศีลธรรมขอพึ่งร่มเย็นจุ่มจามจะจะให้ผลกรรมทำชั่วเดิมมา สิ่งที่ข้าหวงแอนข้าก็ทดแทนไปด้วยน้ำตา ตั้งใจและเจตนาพชีดีกว่าโทใจเอ้ใจขอวันให้คนเคยหักกันเป็นแฟนกันและแต่กี้เดี๋ยวนี้จะแต่งงานความเหตุบ้านเมียนิ่งเองอกต่อว่าสังตาจีจาได้มีความให้สุขทั้งใจสุขตะไคไปความท่านหอมกับเขาตัวเมียและผัวยาได้แข็งขอต่อความ สำรวมหัวใจเก่งๆต้องได้พบแสงสีอนุไทยผุดพองจับฟ้ามไพรสว่างสวัยต่อแสงเรืองรองสีขาวแสนบริสุทธิ์ตามแนวของพุทธคงไม่มีมนมองผิดหวังมากมายก่ายกองหยุดปวดสมองลืมมันเสียทีดึกดื่นลุกภาวนาดาววันท้องฟ้าเป็นรัศมี ห้องแผ่วใจแล้วแม่ชีจากนี้แล้วดีแม่ต้องร้อนกังวลขอไก่พ้นกังวลทุกทีขอไก่พ้นกังวลทุกทีบัวเป็นที่กักแล้วใจแผ่วผ่องใสตัดกัดใจลุงห่มสีขาวนี้จะเข้าโลกที่ทางนี่แค่มาละคนทางนี้แค่มาละคน สวัสดีค่ะ